ายนาทีแล้วเนี่ยนะครับนายเสกสกลหายหัวไปไหน ทำไมไม่ออกมาพบ กลัวอะไร ฮะ นายเสกสกลเนี่ยคุณกลัวอะไร คุณเป็นถึงที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะ คุณกลัวความจริงเหรอ ฮะ คุณกล่าวหาว่าผมเนี่ยนะพยายามหาเรื่องใส่ความคุณ นะ แล้วคุณขู่ว่าคุณจะดำเนินคดีหมิ่นประมาทผมเนี่ย แต่แค่นี้คุณยังไม่กล้ามาเผชิญหน้ากับผมเลย ถ้านายเสกสกลเนี่ยแน่จริงออกมาเดี๋ยวนี้ นะครับ
ท่านพี่น้องประชาชนครับ ผมไทกร.พูลสุวรรณ วันนี้จะต้องมา ขอชี้แจงในกรณีที่ คุณวีระสมความคิดหรือพี่วีระสมความคิด ได้เปิดคลิปแล้วมีเสียงของผม พูดตอบโต้กับ พี่วีระสมความคิด ผมอธิบายอย่างนี้ครับ มีคนมาหาผมก็คือคนที่สนิทกับพี่วีระนะครับเขาชื่อว่าเอก มาหาผมเพื่อที่จะให้ผมเนี่ย ยื่นร้องเรียนดร.เสกสกล อัฏฐาวงศ์หรือ แรมโบ้อีสาน ในกรณีที่มีการ อ้างว่า เอาเงินของ นายเอกซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับพี่วีระนี่ไป ผมก็สอบถามข้อมูลเบื้องต้นว่า เงินนี้เนี่ยเป็นเงินของ คุณที่จะมาร้องผมใช่หรือไม่ เขาก็ตอบว่าไม่ใช่ ผมก็ถามต่อว่าแล้วเป็นเงินของใคร เขาบอกว่าเป็นเงินของเฮียบุ้งหรือคนชื่อบุ้ง ผมก็ติดต่อไป กับเพื่อนที่รู้จัก กับคนชื่อเฮียบุ้งว่า เงิน ที่เอามาเป็นเรื่องที่จะร้องเรียนกันเนี่ย300,000 กว่าบาทเนี่ย เป็นเงินที่จ่ายให้กับ ดร.เสกสกล ในการอะไร ซึ่งผมก็ได้รับข้อมูลตอบกลับมาว่าเป็นเงิน ที่ เฮียบุ้งหรือนายบุ้งเนี่ยเอาไปร่วมทำบุญกฐิน กับ ดร.เสกสกลหรือแรมโบ้ ผมก็สงสัยต่อก็สอบถามไปต่อว่าเป็นการทำบุญ หรือทอดกฐินจริงไหม เขาก็ตอบว่ามีใบโมทนาบัตรจากวัดออกมาว่าเงินนี้เป็นเงินทำบุญ ผมก็เกิดข้อสงสัยโดยสัญชาตญาณของผมว่า มันต้องมีเงื่อนงำ เงื่อนงำนั่นก็คือ ผู้เอาหนังสือมาจะร้องเรียนดร.เสกสกลหรือแรมโบ้เนี่ยก็มีเงื่อนงำ คนทำบุญเนี่ย ก็รู้สึกมีเงื่อนงำ ผมอาศัยสัญชาตญาณแล้วก็คิดอย่างชัดเจนว่างานนี้ต้องมีเรื่องไม่ชอบมาพากลอยู่เบื้องหลังแน่ ผมจึงไม่ยอมที่จะร้องเรียนให้ เมื่อไม่ยอมที่จะร้องเรียนให้คนที่ใกล้ชิดกับพี่วีระเนี่ยคนที่ชื่อเอกนี่ก็เที่ยวไล่เที่ยวคือผม จนกระทั่งพี่วีระ ต้องโทรมาหาผมแล้วก็บันทึก เสียงของผมไว้ถามว่า เหตุที่ผมไม่ยื่นเพราะอะไร ผมก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรกับพี่วีระครับก็เลยต้องอ้าง ว่าพี่จตุพรหรือพี่ตูเนี่ยเป็นเพื่อนกับแลมโบ้กับพี่แลมโบ้เนี่ยขอไว้ไม่ให้ผมยื่น แต่เจตนารมณ์ของผมคือผมไม่ยื่นเรื่องนี้เนื่องจากผมเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ย มีเงื่อนงำ มีความไม่ชอบมาพากล ผมไม่ต้องการจะตกเป็นเครื่องมือในการทำเพื่อให้ใครไปตบทรัพย์ใครผมก็ตัดสินใจของผมเอง แต่ถ้าผมไม่บอกว่า พี่ แลมโบ้เป็นเพื่อนพี่จตุพรผมจึงไม่ทำเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรไปเป็นข้ออ้างที่จะปฏิเสธไม่ยื่นเรื่องนี้เพราะพี่วีระก็จี้มาถามหาเหตุผลว่าทำไมผมไม่ยื่นเรื่องร้องเรียนดร.เสกสกลหรือแลมโบ้ ซึ่งจริงๆแล้วคำพูดที่พูดขึ้น ก็ยืนยันอย่างชัดเจนครับพี่จตุพรไม่เคยบอกผมพี่ตู่จตุพรไม่เคยบอกผมไม่ให้ยื่น ร้องเรียนแลมโบ้ไม่ได้พูดกัน